มาโตกลับเร็ว
สดชื่นจังเลย
มานีค่ะ
มาค่ะ
ปิติ
มาครับ
ชูใจ
มาค่ะ ชูใจทำอะไรอยู่ ไปโดนปูหนีบได้ยังไงเนี่ย
ม้านายมันคงแก่มากแล้ว คือเราขี่ก็เข้าโรงหมอแน่นอน
นี่มันหยามยอดคาวบอยแห่งลำสนธิยิ่งนัก
ชัยชนะเป็นของคนที่ชนะเท่านั้น
ขอนกแก้วตัวนี้ไปให้มานีเลี้ยงได้ไหม
มานีอยากเลี้ยงนกแก้วพ่อให้มานีเลี้ยงนะคะ ไม่มีทางที่คนอย่างปิติจะชนะการแข่งขันวาดรูปค่ะขับยานมือยังไม่สวยเลย ถ้าอย่างนั้นน้ามาโนดมาสู้กับครูเกษตรอำเภออย่างยุติธรรม
ความทรงจำจากหนังสือเรียนในวัยเด็ก สู่โลกจินตนาการของภาพยนตร์
มออามา
มออามา
นออีนี
นออีนี
มออีนี
มออีนี
ตออาตา
ตออาตา
อ่านว่ามานีมีตา
อ่านว่ามานีมีตา